จากบ้านมานี่ไกลไหม
ไม่เท่าไหร่พี่เดี๋ยวใจเย็นๆ เอ้ย
โอ้โหอะไรกันเนี่ยเราคนเนี่ย
มันไม่ใช่ตุ๊กตานะเว้ย
กูไม่รู้
กูป่วย
กูมานั่งกินไหม
เดี๋ยวมึงจะสั่งข้าวปะ
เป็น หนูอ่ะ
ไอ้อุ้ยอ่ะอีอุ้ยอ่ะ
แหม
ที่นี่ร้านอะไรครับ
ร้านอะไรก็
ถามเพื่อนอีก
ของอินเทอร์เน็ต
ของแค่นี้ก็ต้อง
อินเทอร์เน็ต
ดูอาหารก่อน
นี่ข้าวปุ้นข้าวเหนียว ไก่ย่าง
ปลาร้าปู
ตำบักฮุง
ปูปลาร้า
ปลาอย่างไร
ปลากินทอด
ปูปลาร้า
ปลาอะไรสักอย่าง
ปลาสักอย่างปูปลาร้า
ปลานิล
นี่มีโคตรพ่อเนี่ยตัวมันใหญ่เลย
แล้วก็ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
อันนี้ปลาร้าปูอันนี้ปูปลาร้า
โอเค
ยะ อันนี้ปลาร้าปูอันนี้ปูปลาร้า
ปูปยาก็ว่าไหน
กูอยากหักเนาะ
อันนี้ปูไปมา
ไม่รอแล้วครับ
แซ่บบอ
ไม่รอแล้วครับ
ไอ้ตั้ม
แซ่บบอตั้ม
ก่อนสิ
แซ่บบอตั้ม
กินแล้วนะครับ
แต้มที่ทุกอย่างแล้วใช่ไหม
กูแดกข้าวเหนียว แดกไหม ป้อน
รส
รอดกินแล้วนะ
กินนี่ต้องประกาศออกเอเชียอัปเดตด้วยป่ะ
กิน นั่น จะเป็นคักนะพี่เบียร์กินข้าวกินข้าวเร็วเร็ว
เห็นหน้ากล้องพี่ก็อิ่มแล้ว
ไม่ต้องกินทั้งนั้น
อย่าให้เห็นนะอย่าให้เห็นนะ
เดี๋ยวไปแอบกินข้างนอก
กินแหว ก็เห็นกันอยู่ม็อบตลอดตลอดตลอด
ตอนนี้เรากินอาหารอยู่ที่
ชั้น16ครับ
อ๋อ
สีเหลืองว่ะ
สีเหลืองครับ หลังจากพายุพัดผ่านบ้านเรือนก็ระเนระนาด
แรงลง
เศษซาก
ถ้าทางจะสึนามิเข้า
ซากปูซากอะไร
สูงกว่า10 เมตรขึ้นสูงกว่า10 เมตรได้พัดถล่มชายฝั่งส้มตำ ปลา
อิ่มยังครับ
กินแล้ว
คุณครู
เป็นครูกินส้มตำ
ครูที่รัก
เป็นครูกินส้มตำได้ด้วยเหรอวะ อะไรไม่สร้างภาพเป็นครูที่ไหนมากินส้มตำปูปลาร้า
แปลกมาก
บ้าว่ะ
เป็นครูที่มีหูซ้ายข้างเดียวด้วย
มันก็ข้างเดียวกัน
เนี่ยเป็นแสดงของ
ให้ดูแล้วยิ้มยิ้มเห็นไหมเห็นไหมเห็นเรายิ้มไหม
ทำไมคะ
สวยเห็นไหม ฟันมันสวย
น่าสวย เอาถ่ายป้อมบ้างถ่ายป้อมบ้าง
แล้วดูป้อมแล้วดูป้อม
แล้วป้อมจะไม่เขินบ้างเหรอเนี่ย
แล้วดูป้อมดูป้อมเห็นไหมน่ารักแก้มชมพูมีเลือดฝาด
ป้อมเป็นเพ ป้อมเป็นอะไรคะ
เฮ้ยโหยิ่งน่ารักใหญ่เลยกระเป๋าปิดอะ
กระเป๋า
ไม่เห็นหน้าน่ารักเลย
สุดๆอ่ะ
เห็นไหมมีเลือดฝาดมือสวยเป็นกล้าน
เป็นกล้ามเป็นมัด เป็นก้านอะไร
เห็นไหมเวลายิ้มก็เคี้ยว
ป้อม
โผล่เคี้ยวโผล่
ป้อมอันนี้ป้อมใช้แบบเป็นไอ้นี่แบบ ใช้แชมพูหรือว่าอะไร
ใช้อะไร
เป็นใช้ของบาย ใช้ของบายใช่ไหมคะ
สีใช่ป่ะใช่ใช่ใช้ของตุ๊กตาบาย
พี่เบียร์ซื้อให้ใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยติด
พี่เบียร์ซื้อให้ป่ะครับ
เดี๋ยวใช้ไอ้ตัวที่เป็นโฟมค่ะใช้ตัวที่เป็นโฟมค่ะโฟมเนี่ยโฟม
ไม่โฟมไม่ติดต้อง
เห็นไหมขนาดคุณ
อ๋อไอ้กล่องโฟมใส่ข้าวอ่ะแล้วมาขยี้ผมอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันมีแบงค์
มันใช้ได้ด้วยเหรอ
ต้องหั่นก่อนแล้วไปปั่นก่อนนะคะ
อ๋อ
แล้วมันมีแบงค์500นั้นป่ะ
ผสมกับน้ำส้มสายชูอะค่ะ
มีแบงค์ 500นั้นป่ะคะ
แล้วก็เทลงไปแล้วก็หมักด้วยน้ำยาล้างส้วม <laughs> จะออกมาเงางาม
เป็ด ใช้เป็ดเท่านั้น โอเค
สีม่วงนะคะ
นี่
มาป้อมถ่ายมั่งถ่ายฝั่งนั้นมั่ง
ดูคุณครูเห็นไหม
ป้อมเคยถ่ายพี่เวียมั่ง
คุณครูสวย
ทำไมเหมือนไหมเหมือน
นะ
อิ่มยังคะ
เอาออกป้อมเขาจะถ่าย
เหมือนเด็กออฟฟิศอ่ะ
เอาเหรอ
ฉันถ่ายอยู่
พอแล้ว ถ่ายยังไง
ถ่ายอย่างนั้นแหละ
ระวังว่า
เดินเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วถอดกางเกง
ตา
เฮ้ยตั้มเป็นยังไงสาวขอนแก่นสวยไหม
เลยครับ ยังไม่กลับกรุงเทพนะครับจะอยู่ขอนแก่น
นี่
ถุงยางหมดยังเมื่อคืนอ่ะ ถุงยางหมดยัง
เปลี่ยน
ตั้มชอบคุณครูป่ะครับ
ครับ
อยากมีแฟนเป็นครูไหม
เอาละ
อยากมีแฟนเป็นครูไหม
ประเด็นนี้ต้องเอาเข้าที่ประชุมครับ
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสามฝ่าย
ตั้งอนุ
อนุภรรยาขึ้นมาด้วย
กรรมการ
วิสามัญครั้งที่อะไร คณะกรรมการวิสามัญครั้งที่อะไร ถ่ายกูทำไมเนี่ย
พี่เบียร์ถุงยางเมื่อคืนใช้หมดยัง
ครับ ยังเลย เอามาเป่าเล่นหมดแล้ว
เป่าหรือดูด
เออ
มีปุ่มด้วยน่าสนุก มีปุ่ม
ตั้มอยากมีแฟนเป็นคุณครูไหมครับ
ตามครับ
ตั้มอยากมีแฟนเป็นคุณครูไหมครับ
พี่เบียร์ยิ้มหน่อยพี่เบียร์
คุณครูสอนวิทยาศาสตร์
อยากมีเป็นแฟนเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ไหมครับ
เรื่องนี้เอาเข้าที่ประชุมครับ
น่ารักนะ
อยากเดี๋ยว
ที่เผยแพร่สวย
อยากมีแฟนเป็นตากล้องไหมครับ
ครูโก้ครับ อยากมีแฟนเป็นคนเถื่อน
เป็นตากล้อง เถื่อนเซอร์
ก็ต้องเอาเข้าที่ประชุมเหมือนกัน
นี่โอ้จัดไป
จัดมาอ่ะ
เออ
คณะกรรมการ
งั้นอยู่เข้าที่ประชุมกันที่ขอนแก่นไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวขึ้นไปร้อยเอ็ดก่อน
วิสามัญครั้งที่เท่าไหร่ครับ
วิสามันเลยเหรอ
สามัญเลย
นึกว่าวิสามันเลย
วิสามัญ
ฆาตกรรม
ถุงยางไม่ได้ใช้ค่ะไม่ได้ซื้อมา ไม่ต้องมาถามเรื่องถุงยางค่ะ แล้วพี่เบียร์อยากมีแฟนเป็นอะไรคะ
แฟนเป็นเภสัชครับ
ถามเขาบ้างอะไรบ้าง
เภสัชที่ไหนเภสัชที่ไหน
ที่ไหน
อยากมีแฟนเป็นหนุ่มไฟฟ้าไหมครับ
เอาห้า
เอาให้ถามอ่ะ
ก็เขาบอกเขาห้า ไม่เห็นเหรอ
รอไปอีก5 ปี
ขออีก5 ปี
เขาขอ5 ล้าน
โอ้
เดี๋ยวกูไปกู้ฮะ ขายบ้านขายรถ
มาแล้วก็ใช้หนี้ออกมา
ไปว่าปล้นเถอะ
ฮะ
ปล้นเถอะ
เดี๋ยวรอได้ประชาธิปไตยก่อนแล้วกัน
อ้าวก็เมื่อกี้ปองบอกเองเขาบอกว่า เห็นไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้สองไปขายโรงงาน
เฮ้ย
ให้สองขายโรงงาน
หาละเกี่ยวอะไรกูเนี่ย
เยี่ยมมาก
มึงน้องกูหรือเปล่า
น้องพี่
มึงน้องกูไหม
น้อง
เสียสละเพื่อกูได้ไหม
ได้
โอเคจบ
กูยอม ไอพี่กูได้แต่งงานกูยอม
เห็นไหมน้องพี่รักพี่ขนาดไหน แล้วเมื่อไหร่จะรักพี่สักที พอแล้ว